การเช็คชื่อนักศึกษาในขณะที่อาจารย์ทำการสอนหรือ Meeting ด้วยการใช้ฟังก์ชัน Polly ให้อาจารย์เข้าไปที่ Show Conversation คลิก Messaging Extension คลิก Polly หรือในกรณีที่อาจารย์ยังไม่มีฟังก์ชัน ให้อาจารย์พิมพ์คำว่า Polly ที่ช่องค้นหา คลิก Polly เลือก Channel ของคลาส Question Type เลือก Multi-Choice ตั้งคำถาม เพิ่ม Choice ช่อง Comment on Poll คือจะให้นักศึกษาเข้ามาคอมเมนต์ได้หรือไม่ ช่องแรกคือให้แสดงผลเลย ช่องสองให้เก็บไว้ก่อน ช่องสามคือไม่ต้องแสดงผล การตั้งค่าผู้ชม ในข้อแรกคือให้แสดงชื่อของนักศึกษา ข้อสองคือไม่ต้องแสดงชื่อของนักศึกษา ในกรณีที่ต้องการเช็คชื่อให้เลือกเป็นข้อแรก กด Preview คลิก Send เพื่อส่งโพลไปที่หน้าโพสต์ หลังจากส่งโพลเรียบร้อย ให้อาจารย์แจ้งนักศึกษาให้นักศึกษาเข้าไปที่หน้าแชท คลิก Polly ให้นักศึกษาทำการตอบโพล เมื่อนักศึกษาตอบกลับมา ให้อาจารย์เข้ามาที่ทีม เลือกคลาสเรียน ใน Polly จะขึ้นรายชื่อของนักศึกษาที่ทำการตอบกลับมา เพียงเท่านี้อาจารย์ก็สามารถเช็คชื่อของนักศึกษาได้แล้ว หากอาจารย์หรือนักศึกษาท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Teams สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official สำนักวิทยบริการ อาร์ ยู เอส เพจ Facebook สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ